นักขายมืออาชีพเขาจะขายแต่สินค้าที่มันมีคุณภาพ มันจะมีเรื่องเล่าอธิบายให้ลูกค้าฟังได้ การขายที่ดีต้องสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจว่า เมื่อเขาซื้อเขาจะได้อะไร ไม่ใช่ว่าพูดแต่ซื้อสิ ซื้อสิ ซื้อสิ เหมือนโดนบังคับขาย นี่คือเป็นนักขายที่ลูกค้าโคตรกลัวเลย กลัวที่จะได้ซื้อ แต่นักขายที่ดีเขาจะทำให้ลูกค้าไม่กลัวเขาเลย สวัสดีค่ะ มาดูบ้านใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้พี่อธิบายข้อดีของบ้านพี่ให้ฟังนะ สบายใจได้นะ เอาให้ชอบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจซื้อ อย่างน้อยวันนี้ได้มาดูได้เอาไว้เปรียบเทียบกับที่อื่นๆเนาะว่าโครงการพี่เป็นแบบไหน เดี๋ยวพี่คุยให้ฟังนะ รู้สึกดีกว่า ซื้อสิ โอ้ดีมากเลยเนี่ยใกล้ที่ทำงานพี่ ซื้อเลย หรือว่าแค่เดินตามลูกค้า ลูกค้าเดินห้องไหนก็ไปห้องนั้น ไม่ใช่ เวลาขายครูเป็นคนคุมเกมเองว่าจะพาลูกค้าไปเดินตรงไหน ลูกค้าเป็นคนตามครู ไม่ใช่ครูเดินตามลูกค้า